สวัสดีครับผมวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องป๊อปอายทายบอลนะครับวันนี้เราจะมาให้ 5 คู่เด็ดเหมือนเดิมนะครับและสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่และยังไม่เคยชมคลิปของเราช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับและสำหรับค่ำคืนนี้เราจะมาวิเคราะห์บอลประจำวันที่ 23 สิงหาคม 2566 นะครับ ก็เราจะไปชม VIP คู่แรกของเรานะครับเราไปดูผลงานของเราเมื่อคืนนี้ดีกว่าครับว่าเป็นไงบ้างเข้ากี่คู่กินกี่บินไปรับชมกันได้เลยนะครับ และนี่ก็คือผลงาน VIP ของเราเมื่อคืนนี้นะครับก็เข้าไปถึง4คู่ด้วยกันนะครับโดย2คู่หลักเราอย่างข้างบนก็เข้าไปเต็มๆนะครับผมส่วน2คู่ล่างก็จะเข้าไปครึ่งหนึ่งนะครับผมก็แบ่งกันไปคนละครึ่งนะครับ แต่ยังไงวันนี้ก็ถือว่าเราบวกเกินครึ่งอยู่แล้วนะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับผมแต่สำหรับคู่ อันวาครานะครับปะทะกับนาฟมาฮอนามากันนะครับชื่อยาวๆนี่ครับก็ถือว่าเราแทงทางด้านชื่อยาวไว้อย่างที่ผมเคยบอกนะครับชื่ออาจจะไม่ค่อยคุ้นชินสักเท่าไหร่นะครับแต่ผลก็เกินคาดนะครับเอาชนะไปได้0-1นะครับเพราะฉะนั้นเราเล่นทางด้านทีมรองนะครับที่มีแต้มต่อถึงราคาต่อปอนด์นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เราก็กินไปครึ่งนะครับผม ก็ถือว่าได้นะครับผมก็ถือว่าไม่เสียนะครับก็ต้องถือว่ายินดีด้วยนะครับผมเราเน้นชื่อยาวไว้ก่อนนะครับชื่อยาวนี่เราว่ามีสิทธิ์ชนะแต่ก็เกินคาดครับชนะจริงๆด้วยนะครับผม และสำหรับคู่นะครับระหว่างเจ้อเจียงปะทะกับการท่าเรือ FC นะครับหรือว่าฟอร์ดนั่นเองนะครับผมทางด้านเจ้อเจียงเอาชนะไป1-0นะครับแต่ทางด้านเจ้อเจียงเป็นนั่นทีมต่อนั่นเองนะครับที่ราคาครึ่งควบลูกนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นคู่นี้ก็จบที่สกอร์1-0นะครับโดยเจ้อเจียงเอาชนะการท่าเรือไปนะครับผมเพราะฉะนั้นคู่นี้ก็ เข้าไปครึ่งหนึ่งนะครับผมก็ถือว่าได้นะครับไม่ได้ว่าเสียนะครับได้ครึ่งดีกว่าเสียนะครับผม แต่ยังไงวันนี้เราก็ถือว่าเราผลงานเกินคาดนะครับอย่างน้อยวันนี้เราก็บวกกันไปหลายชุดพอสมควรนะครับผมช่องป๊อบอายทายบอลก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับอย่าลืมแอดไลน์มาคุยกันได้ที่ PE99 อย่าลืมใส่แอดข้างหน้าด้วยนะครับพร้อมรับทีเด็ดฟรีทุกวันนะครับผมและอย่าลืมช่องเรานะครับแอดเรามาเลยที่ PE99 อย่าลืมใส่แอดข้างหน้าด้วยนะครับ เรามาดู VIP คู่แรกของเราดิครับ ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับรอบคัดเลือกนะครับระหว่างโมนนะครับผมปะทะกับกาลาตาซาลายนะครับผมเวลา 2:00 ตรงนะครับนอนดึกอีกแล้วนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับเราไปดู5เกมล่าสุดของทั้งคู่ก่อนเลย เปิดมาทางทีมเจ้าบ้านนะครับ เสมอไป2ชนะ2แพ้1นะครับส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับชนะไปถึง4นะครับเสมอ1ก็ถือว่าไม่แพ้ใครเลยนะครับงานนี้ทีมเยือนมาขิงเต็มๆเลยนะครับผมเราไปดูผลเกมในบ้านของทั้งคู่ด้วยครับเปิดมาทางทีมเจ้าบ้านค่อนข้างที่จะออกมาดีเลยทีเดียวนะครับเพราะผลการรักษาบ้านค่อนข้างจะดีมากเลยนะครับเนื่องจากชนะไป4เสมอไป1ไม่แพ้ใครเลยนะครับต่างจากด้านทีมเยือนนะครับทางด้านทีมเยือนนะครับเสมอไปถึง3นะครับชนะ1แพ้1นะครับผมแต่ก็ดูครึ่งๆกลางๆครับอย่างไรก็แพ้เพียงครั้งเดียวนะครับผม เราไปดูทางด้านราคาดีกว่าเขาเป็นยังไงส่วนทางด้านราคานะครับก็มีอยู่3ราคาด้วยกันนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางด้านทีมเจ้าบ้านต่อให้ทางด้านทีม เยือนนะครับผมแต่ก็จะมีราคาหนึ่งนะครับคือราคากลางนะครับผมจะเป็นทางทีมเยือนต่อให้ทีมเจ้าบ้านนั่นเองนะครับท่านผู้ชมสามารถเลือกราคาต่อรองได้ตามใจชอบเลยนะครับแต่หากท่านผู้ชมคนไหนตัดสินใจไม่ได้นะครับแอดไลน์มาปรึกษากับพวกเราดีกว่าครับที่ช่องป๊อปอายทายบอลนะครับแอดมาเลยครับที่ PE99 อย่าลืมใส่แอดข้างหน้าด้วยนะครับ เรามาต่อกันคู่ที่2เลยครับยังอยู่ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับรอบคัดเลือกนะครับระหว่างสปอร์ติ้งบราก้านะครับปะทะกับพานาทิไนกอสนะครับ เวลา 2:00 ตรงเวลาเดียวกันนะครับผมเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับเราไปดูให้เกมล่าสุดของทั้งคู่ก่อนเลย เปิดมาทางทีมเจ้าบ้านนะครับชนะไป4แพ้1นะครับแต่ถือว่าแพ้เพียงครั้งเดียวนะครับผมส่วนทางด้านทีมเยือนก็ต่างกันนิดนึงนะครับเนื่องจากเสมอไป2ชนะ2แพ้1นะครับก็ถือว่าแพ้เพียงครั้งเดียวเหมือนกันนะครับแต่ส่วนมากจะออกไปทางเสมอนะครับผมเราไปดูผลเกมในบ้านของทั้งคู่ก่อนเลยนะครับเปิดประธานทีมเจ้าบ้านนะครับ ชนะไป3แพ้1เสมอ1นะครับผมก็ถือว่าแพ้เพียงครั้งเดียวนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนก็มาแบบไม่น้อยหน้าเช่นกันนะครับชนะไป3เสมอ1แพ้1นะครับรู้สึกช่วงนี้จะแพ้1กันหมดเลยนะครับโอ้โหก็ถือว่า5นัดล่าสุดเลยทั้งแต่ทีมเยือนหรือในบ้านนะครับก็ถือว่าเป็นการป้องกันได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าเป็นการรักษาสกอร์ที่ดูดีมีระดับเลยนะครับ เราไปดูทางด้านราคาก่อนเลยนะครับส่วนทางด้านราคาก็มีอยู่3ราคาด้วยกันนะครับส่วนใหญ่ราคานะครับจะเป็นทางทีมเจ้าบ้านนะครับต่อให้ทางทีมเยือนอย่างพานาทิไนกอสนะครับสำหรับราคาคู่นี้นะครับถ้าท่านผู้ชมคนไหนสนใจเป็นพิเศษนะครับแอดไลน์มาคุยกันได้ที่ PE99 อย่าลืมแอดข้างหน้าด้วยนะครับ เรามาต่อกันคู่ที่3เนี่ยครับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเช่นเคยนะครับระหว่างมัคคาบี้ไฮฟานะครับเจอกับยังบอยส์นะครับแหมยังบอยแปลว่ายังเด็กหรือเปล่า เวลา 2:00ตรงนะครับผมเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับเราไปดูเกมแรกสุดของทั้งคู่ก่อนเลยเปิดมาทางมัคคาบี้ไฮฟานะครับชนะไปถึง4แพ้1นะครับก็ถือว่าแพ้เพียงครั้งเดียวนะครับส่วนอย่างยังบอยอย่างเรานะครับผม ชนะไป3เสมอไป2นะครับก็ถือว่าไม่แพ้ใครเลยนะครับ เราไปดูผลเกมในบ้านทั้งคู่กันเลยมาทางมัคคาบี้ไฮฟาก่อนนะครับไม่แพ้ใครเลยนะครับแถมชนะ5นัดติดอีกนะครับโอ้โหขิงไปเต็มๆเลยนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันนะครับถึงอาจจะไม่ชนะแต่ก็เน้นเสมอนะครับเน้นรักษาการเนี่ยครับผมอย่างที่ผมเคยบอกนะครับเสมอไม่ได้ว่าแพ้นะครับชนะไป2เสมอไปถึง3เกมด้วยกันนะครับผม เราไปดูสภาพความพร้อมของทั้ง2ทีมเนี่ยครับทางทีมเจ้าบ้านไม่มีใครเจ็บใครป่วยใครฟาวนะครับผมส่วนทางด้านทีมเยือนมีบาดเจ็บอยู่1คนครับโดยมีดาวิดโวนโบลามอสนะครับผม มีอาการบาดเจ็บบริเวณหัวเข่านะครับเป็นเกาหรือเปล่านั้นไม่ทราบนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ขอให้หายไวๆนะครับและลงมาแข่งได้ในฤดูกาลนี้นะครับผมเราไปดูทางด้านราคาก่อนเลยนะครับส่วนทางด้านราคานะครับมีอยู่3ราคาด้วยกันนะครับส่วนใหญ่จะเป็นราคาทีมเจ้าบ้านต่อให้ทีมรองอยู่แล้วนะครับอย่างเช่น มาคาบี้ไฮฟานะครับต่อให้ทางด้านทีมเยือนอย่างยังบอยนะครับผมก็จะมีอยู่3ราคาด้วยกันนะครับโดยจะมีราคาปอปอราคาเสมอและราคาครึ่งลูกนะครับแต่สำหรับคู่นี้นะครับถ้าท่านผู้ชมคนไหนสนใจเป็นพิเศษนะครับแอดไลน์มาคุยกันได้ที่ PE99 อย่าลืมใส่แอดข้างหน้าด้วยนะครับพร้อมรับทีเด็ดฟรีทุกวันพร้อมข่าวสารอีกมากมายนะครับแอดมาเลยครับที่ PE99 อย่าลืมใส่แอดข้างหน้าด้วยนะครับ เรามาต่อกันคู่ที่4เดียวครับศึกยูฟ่ายูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับผมระหว่างสปาร์ตักเทอร์นาวานะครับปะทะกับ FC ดันนีโปนะครับเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับผมเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับเราไปดู5เกมล่าสุดกันทั้งคู่กันเลยนะครับผม เปิดมาทางทีมเจ้าบ้านนะครับชนะไป3นะครับแพ้1เสมอ1นะครับก็ถือว่าแพ้เพียงครั้งเดียวนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนก็ชนะมาเพียงครั้งเดียวนะครับส่วนมากจะเป็นเสมอกับแพ้นะครับผมก็ชนะไป1นะครับเสมอ2แพ้2นะครับผมเราไปดูผลเกมในบ้านก่อนเลยนะครับเปิดมาทางทีมเจ้าบ้านนะครับชนะมา3นัดติดนะครับก่อนอันนี้แต่ก่อนอันนี้ก็แพ้ไป2นัดติดอีกเช่นกันนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับก็มาเหมือนสกอร์เมื่อสักครู่นะครับผมเนื่องจากเสมอไป2แพ้2ชนะ1นะครับก็ถือว่าชนะเพียงครั้งเดียวนะครับผมเราไปดูทางด้านราคาก่อนเลยครับทางด้านราคานะครับก็มีราคาเดียวที่ราคาปอๆนะครับโดยสปาร์ตักโทนาวานะครับต่อให้ทางทีมเยือนอย่าง FC คานิโปนะครับแต่สถิติด้วยที่ผ่านมานะครับการรักษาเกมหรือ5นัดล่าสุดนะครับถึงมันอาจจะบ่งบอกอะไรไม่ได้มากนะครับว่าเขามีประสบการณ์มากแค่ไหนแต่ผมมีแรงสั่นก่อนนะครับว่าทีมเยือนอย่างสปาร์ตักโทนาวาน่าจะมีโอกาสชนะนะครับเนื่องจากการยิงกันทั้งหมดนะครับมีอัตราการครองบอลที่มากกว่ามีอัตราการเล่นที่มากกว่านะครับและก็มีประสบการณ์ที่มากกว่าได้เองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้นะครับผมขอเทไปทางด้านของสปาร์ตักเทอร์นาวานะครับในคู่นี้ก็เข้าแน่นอนครับราคาปอปอท่านต่อไม่ใช่ปัญหาสำหรับเราแน่นอนครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราขอลงทางด้านสปาร์ตักเทอร์นาวานะครับเล่นราคาแรกไปเลยนะครับเข้าแน่นอนครับฟันธงครับผมเรามาดูคู่สุดท้ายของเราสำหรับค่ำคืนนี้ดีกว่าครับศึกยูฟ่ายูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกอยู่เหมือนเดิมนะครับผมระหว่างฮิเบอร์เนียนะครับปะทะกับแอสตันวิลล่านะครับผมเวลา 4:19 น.นะครับเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับเราไปดู5เกมล่าสุดของทั้งคู่กันเลยนะครับผมเปิดมาทางทีมเจ้าบ้านนะครับชนะไป2แพ้2เสมอ1นะครับก็ถือว่าดูครึ่งๆกลางๆนะครับต่างจากด้านทีมเยือนนะครับทางด้านทีมเยือนจะแพ้ไปเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับเนื่องจากแพ้ไป1ชนะไป3เสมอ1นะครับ เราไปดูผลเกมในบ้านกันนะครับของทีมเจ้าบ้านก็มีการอัปเกรดขึ้นมานิดหน่อยนะครับก็มีสกอร์ที่ดีขึ้นนะครับเนื่องจากชนะไป4แพ้1นะครับก็ถือว่าแพ้เพียงครั้งเดียวนะครับ ส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับ ก็ไม่น้อยหน้าเช่นกันครับก็แพ้เพียงครั้งเดียวนะครับส่วนมากจะเป็นชนะกันเสมอนะครับเนื่องจากแพ้ไปเพียงครั้งเดียวนะครับชนะ2เสมอไป2นะครับผม เรามาดูสภาพความพร้อมของทั้ง2ทีมดีกว่าครับส่วนสภาพความพร้อมของทั้ง2ทีมนะครับทีมเจ้าบ้านบาดเจ็บไป3นะครับส่วนรายชื่อท่านผู้ชมก็ดูได้ตามนี้นะครับผมจะไม่ขอพูดรายละเอียดมากนะครับเนื่องจากจะเสียเวลาเกินไปนะครับผมส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับก็บาดเจ็บไปถึง6คนด้วยกันนะครับโอ้โหงานนี้เจ็บกันหนักระนาวเลยนะครับก็ขอให้ทั้งหมดหายไวๆนะครับแล้วกลับมาเล่นได้นะครับเราไปดูทางด้านราคาก่อนเลยนะครับผมส่วนทางด้านราคานะครับจะเป็นทางด้านทีมเจ้าบ้านนะครับเป็นทีมรองนะครับส่วนทีมเยือนเป็นทีมต่อนั่นเองนะครับโดยแอสตันวิลล่านะครับ ต่อทางทีมเจ้าบ้านอย่างเคอร์โบเนียนะครับผมและสำหรับ VIP คู่นี้นะครับเราขอลงไปทางด้านฮิมโบเนียดีกว่าครับเราเล่นทีมเจ้าบ้านได้เป็นทีมรองหนึ่งครับที่มีแต้มต่อนั่นเองนะครับเนื่องจากเราดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับทีมเยือนอย่างแอสตันวิลล่านะครับ มีทรัพยากรที่น้อยลงนะครับเนื่องจากนักเตะเจ็บกันระนาวนะครับเจ็บกันไปถึง6คนด้วยกันนะครับโอ้โหงานนี้ก็ถือว่าตัวเต็งทั้งนั้นเลยนะครับส่วนมากจะเป็นตัวสำรองนะครับที่อาจจะลงไปเล่นนะครับผมเพราะฉะนั้นความเก่งกาจอาจจะน้อยลงนะครับผมเพราะฉะนั้นผมคิดว่าแอสตันวิลล่าอาจจะยิงไม่ถึงสกอร์ที่ต้องการนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับค่ำคืนนี้ครับจะลงไปทางด้านฮิบเนียดีกว่าครับเป็นทีมรองนะครับเราเล่นไปเลยครับฮิบเนียที่ราคาแรกนะครับ ยังไงก็เข้าแล้วชนะแน่นอนครับฟันธงครับผม หากท่านผู้ชมคิดเห็นว่าอย่างไรสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ที่ด้านล่างนะครับและสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่และไม่เคยชมคลิปของเราช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับและสำหรับวันนี้ป๊อบอายทายบอลของเราต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ